สวัสดีค่ะ kashino นะคะ ชื่อ kashino ค่ะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องทำไมเราถึงไม่มีไลฟ์เดบิวต์เนาะ คือเราจะบอกว่าจริงๆแต่เดิมทีอะเราไม่กะจะมีโมอยู่แล้ว แล้วก็เราก็จะเป็น pngtuber เท่านั้นนะคะ ซึ่งเราก็รู้สึกแค่ว่าถ้าเป็น พี เอ็น จี เราก็ไม่ต้องมีการไลฟ์เดบิวต์ไหมนะอะไรประมาณนี้ แต่ว่าถ้าใครยังอยากรู้จักกันเพิ่มเติมก็อย่าลืมมาดูไลฟ์กันนะคะ เพราะว่าถ้าดูไลฟ์น่าจะได้รู้จักเราเพิ่มเติมมากขึ้นเนาะ ขอบคุณทุกคนที่มาดูไลฟ์ก่อนๆด้วยนะคะ ถึงจะแบบว่าไม่ค่อยรู้จักเราหรือว่าเราไม่ค่อยแนะนำตัวหรือและหลงทางมาดูแต่ก็ยังมาจุ่มกันขอบคุณมากเลยนะคะ ถึงจะเป็นแมวพูดไม่เก่งเลยก็ตาม ขอบคุณทุกคนนะ เอ หวังว่าจะได้เจอกันอีกนะคะ บ๊ายบาย